เดินทางไกลไม่ค่อยได้ เพราะว่าปัสสาวะมันจะเล็ดอยู่ตลอดเวลา มันน่าอายอ่ะมันไม่มั่นใจ จนแบบแฟนบอกว่าพกแพมเพิร์สไหมเวลาไปเที่ยวเงี้ยเราถึงแบบต้องทำแล้วเพราะว่าถ้าอายุเยอะกว่านี้เราจะไปเที่ยวไม่ได้แล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จุ๊บจะพาพี่ๆมาแอบดูอีกแล้วที่ Master Bright Clinic ค่ะ วันนี้สาวชุมพรมารายงานตัวที่ Master Bright อีกแล้วนะคะ พี่ๆนั่งรถมายาวนานเกือบ 8 ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่เขาเนี่ยนะคะจะมีปัญหาอะไรบ้างนะคะ แล้วปังแค่ไหนไปดูกันเลย และเราก็มาอยู่ในห้องผ่าตัดนะคะ ของคุณหมอกุ๊กไก่ที่ Master Bright Clinic เรียบร้อยนะตอนนี้ผ่าตัดไปได้ครึ่งทางแล้วค่ะพี่ๆเคสนี้ทำ2อย่างแบบยก full option กันเลย เดี๋ยวเราไปถามลูกค้ากันว่ามีปัญหาอะไรบ้างค่ะ ไป เราก็มาถามพี่คนสวยท่านนี้ค่ะ ขออนุญาตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหนนะคะพี่คะ
มาจากชุมพรค่ะ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วคะ
36ค่ะ
มีลูกแล้วหรือยังนะ
ลูก2แล้วค่ะ
วันนี้ที่ตัดสินใจมาทำเรื่องนี้จุดเปลี่ยนชีวิตเลยอะเพราะอะไรพี่
ช่วงหลังเดินทางไกลไม่ค่อยได้ เพราะว่าปัสสาวะมันจะเล็ดอยู่ตลอดเวลา มันน่าอายอ่ะมันไม่มั่นใจ จนแบบแฟนบอกว่าพกแพมเพิร์สไหมเวลาไปเที่ยวเงี้ยเราถึงแบบต้องทำแล้วเพราะว่าถ้าอายุเยอะกว่านี้เราจะไปเที่ยวไม่ได้แล้ว
นี่คือจุดเปลี่ยนเลยค่ะ เชื่อไหมว่ามีสาวๆหลายๆคนที่เป็นแบบพี่เขา1อาย2กลัวไม่ได้ แต่พี่สาวท่านนี้ค่ะ คือสยบทุกอย่างแล้วเลือกมาผ่าตัดวันนี้ เจ็บหรือไม่คะพี่สาวคะเอาจริง
ไม่เจ็บค่ะ <laughs> ชิวมาก
ๆชิลใช่ไหมคะ แล้วที่เตรียมมาจากบ้านคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องเจ็บมาก
ตอนนี้คือโอ้โหพี่แบบดูมีความสุขกันจริงๆระยะเวลาผ่าตัดคือไม่นานค่ะ คือด้วยความที่เรามาไกลต่างที่ต่างเมืองเนาะทุกสิ่งทุกอย่างความกังวลเยอะ แต่ถามถึงความเจ็บเจ็บไหมคะพี่คะ
ไม่เจ็บค่ะ
ย้ำว่าไม่เจ็บเลยค่ะ อยากทำเรเบียรีแพร์ต้องที่ไหนคะพี่คะ
Master Bright Clinic ที่นี่ที่เดียวจบค่ะ
ใครอยากมาเรียนเชิญได้เลยนะคะ